ถ้ามองดูตัวแบรนด์ที่เรามีทั้ง 4 แบรนด์นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่เข้าไปสอดรับกับกลุ่มผู้บริโภคตาม life stage เลยค่ะ การปรับตัวของบริทาเนียให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่ มันก็ทำให้บริทาเนียเนี่ยโตได้อย่างก้าวกระโดดจริงๆ บริทาเนียเองเนี่ยเรียกว่าเป็น New S Curve ของ Origin เพราะ Origin ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำแนวราบเลย ตอนเปิดโครงการแรกเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโครงการ pilot นะคะ ซึ่ง Origin เองเนี่ย ก็จะชำนาญในเรื่องของคอนโดมิเนียม เราก็apply เรื่องของ ความเป็น Origin ออกมา ในตัวบ้านจัดสรรซึ่งก็เป็นความแปลกใหม่ที่ทำให้การตอบรับของ ตัวบริทาเนียเองโครงการแรกเนี่ยขายดีค่ะไม่ถึง 2 ปีก็หมด ก็ทำให้ทาง Origin เองก็มั่นใจว่า มาถูกทางแล้ว ถ้าเป็นในเรื่องของคอนโดเนี่ยค่ะ ทุกตารางนิ้วมันมีความหมาย เพราะฉะนั้นในตัวบ้านของบริทาเนียรุ่นแรกๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบ้านที่คิดฟังก์ชันที่จะให้ประโยชน์นะคะในทุกตารางนิ้วเลย แล้วก็ใส่ความทันสมัยแบบคอนโดในตัวคลับเฮาส์บริทาเนียเองเนี่ยถ้าเราไปดูใน ตัวตลาดของอสังหาเนี่ยอยู่ในช่วง 5-7 ล้าน ในปีที่ 2 ปีที่ 3 เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเราทำการบ้านมาถูกทางบริทาเนียต้องเติบโต การเติบโตเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนโครงการนะคะ แต่ว่าเพิ่ม segment ให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากขึ้น เราก็ออกแบรนด์ใหม่ค่ะ ชื่อแบรนด์ Brighton อยู่ตามตะเข็บเมือง อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งงาน อันนี้เนี่ยก็จะไปเน้นที่ระดับราคาต่ำกว่า 3 ล้านสำหรับบ้านทาวน์โฮมนะคะ อีกอันนึงเนี่ยเราก็มองไปที่ medium to high ก็เลยทำแบรนด์ใหม่นะคะ ชื่อ Grand Britania ก็จะเป็นระดับราคา 8 ถึง 15 หรือ 20 ล้านในบางโครงการที่มีพื้นที่เยอะๆนะคะ ในปี 20 ก็ทำแบรนด์ High End ขึ้นมานะคะ เป็นการยกระดับเพื่อส่งเสริมแบรนด์ของ Britania เอง อันนั้นชื่อ Belgravia ค่ะ เป็นชื่อย่านที่พักอาศัย ที่เป็นระดับราคาที่สูงมากที่ลอนดอนก็มีความแปลกใหม่ที่เราไม่ได้นำเสนอเรื่องของความหรูหราในแบบจำนวนปริมาณและเราเน้นความหรูหราที่ความเป็นเอกลักษณ์มีความเฉพาะตัว ภายในระยะเวลา 4 ปีเองนะคะ ที่เราทำแบรนด์ได้ครบทุก segment การเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคเนี่ย ให้เป็นที่รู้จักของตัวบริทาเนียเนี่ยก็ เติบโตไปพร้อมกับตัวเลขของยอดรายได้ด้วยค่ะ ถ้ามองดูตัวแบรนด์ที่เรามีทั้ง 4 แบรนด์นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่เข้าไปสอดรับกับกลุ่มผู้บริโภคตาม life stage เลยค่ะ บ้านนี่เป็นทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> Everything at home บ้านเป็นทั้งโรงเรียน เป็นทั้งที่ทำงาน เป็นสตูดิโอส่วนตัว เป็นแหล่งบันเทิงนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย Britania เนี่ยใช้หลัก human centric ก็คือมองความเป็นมนุษย์ มนุษย์มีความรู้สึกอะไรต้องการอะไร แล้วก็ทุกช่วงอายุของคนในครอบครัว สมัยก่อนเนี่ยเรามีคำว่า co-working space ใช่ไหมคะ ที่ ทุกคนเนี่ยใช้พื้นที่ร่วมกันในการทำงาน ทีนี้พอเราเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ค่ะ พอเรามาอยู่บ้านแล้วเนี่ย บ้านเนี่ย คือต้องตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ เราเปลี่ยนบรรยากาศของการอยู่บ้าน เราทำพื้นที่เนี่ยให้เป็น co-happy space บ้านเนี่ยเหมือนเป็นตัวเชื่อมที่จะทำให้สมาชิกในครอบครัวค่ะ ได้มีความสุขร่วมกัน ได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกัน คุณแม่ก็เห็นลูกทำการบ้าน คุณพ่อ นั่งทำงานก็เห็นคุณแม่อยู่ในครัว อะไรที่ทำให้ลูกค้าเราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนี่ย มันคือเป้าหมายหลักของเรานะคะ จริงๆ tagline ของ Britania เองเนี่ยจะเห็นว่า ใต้โลโก้ของ Britania ค่ะ เราจะเขียนว่า a life you love มันไม่ได้มาแบบสวยเป็นแค่คำสวยๆนะคะ แต่มันคือปณิธานที่ทีม Britania ทุกคนนะคะ จะทำงานภายใต้จุดหมายของการสร้างความสุขให้กับลูกค้าในการใช้ชีวิต โจทย์ที่ได้รับเนี่ยก็คืออยากให้ set up ตัวบริษัทที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องแนวราบโดยเฉพาะ ถ้ามาถึงตอนนี้เนี่ยให้ทำอาชีพอื่นคงทำไม่ได้แล้วค่ะ ทำได้แต่อสังหาแล้ว <laughs> เป็นอาชีพที่เราถนัดนะคะ แล้วก็เห็นในเรื่องของความท้าทาย เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอเรื่อง pandemic นะคะ แต่ว่ามองว่าอ้าวโอเค เรามาถึง chapter ที่เราอยากจะทำอะไรที่ เริ่มต้นได้เองใหม่ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีค่ะ ได้เริ่มต้นจากศูนย์เลย ในสังคมไทยเนี่ย ผู้หญิงเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน ในชีวิตตัวเองด้วยในหลายๆธุรกิจเนี่ยอาจจะมองว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของอารมณ์ มีข้อจำกัดในเรื่องของ physical ในธุรกิจอสังหาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างเปิดไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของ physical อยู่แล้ว แต่น่าจะเป็นการเข้าถึง และเข้าใจความต้องการผู้บริโภค การที่จะนำทีมที่จะทำผลงานออกมาให้ ให้เป็นที่ตอบรับกับผู้บริโภคได้อย่างต่อเนื่องนะคะท้ายที่สุดเนี่ยเราหันกลับไปมองเฮ้ยเราไม่ใช่แค่โตเร็วนะคะ แต่เรายังโตต่อเนื่องไม่ใช่โตแค่วันนี้พรุ่งนี้ ที่บริทาเนียเติบโตมาได้เนี่ยก็จะเห็นว่ากลยุทธ์ในเรื่องของ ทำเลที่ตั้งหรือ location เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆนะคะคือจะอะไรก็แล้วแต่ location อะถ้าใช่เนี่ยมันคือใช่เลย value มันอยู่ตรงนั้นค่ะแล้ว location ที่ดีเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคตด้วยการปรับตัวของบริทาเนียเนี่ย ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่มันก็ทำให้บริทาเนียเนี่ยโตได้อย่างก้าวกระโดดจริงๆ